นิ้วไหนเป็นนิ้วที่รันทดที่สุด ถ้าพูดถึงนิ้วที่รันทดที่สุดก็ต้องเป็นกูเนี่ยแหละ ทั้งอ้วนทั้งสั้น แถมยังรับภาระหนักสุดเวลาเล่นเกมหรือแชทด้วย น่าเห็นใจมึงนะโป้ง แต่กูนะสิอยากจะรู้กูผิดอะไร เวลาคนจะด่ากันทำไมต้องชูกูด้วย กูยืนคนเดียวมันก็เขินนะ อย่างน้อยมึงก็ยังถูกชูไอ้กลาง ชีวิตกูอะรันทดกว่ามึงเยอะ เพราะกูอะเป็นนิ้วที่อ่อนแอ อ่อนแอยังไงวะ มึงลองให้คนดูชูนิ้วกูนิ้วเดียวดิ ชูยังไงก็ชูไม่สุด ไม่รู้มันเป็นห่าอะไร จริงดิ นิ้วนางเป็นนิ้วเดียวที่ชูสุดไม่ได้เหรอเนี่ย พวกมึงทุกคน นิ้วกูอะเป็นนิ้วที่รันทดที่สุดแล้ว ทั้งเล็กทั้งผอม แล้วมันทำไมวะ มึงลองนึกถึงตอนแคะขี้มูกดิ ใคร ใครเป็นคนแคะ กู กูคนเดียวเลย มึงลองคิดถึงหัวใจกูสิ จริงด้วยนิ้วก้อย ชีวิตมึงรันทดที่สุดแล้ว โธ่ไอ้ก้อย มึงก็แค่รูจมูกเอง กูสองคนโหดกว่ามึงเยอะ
กูสองคนโหดกว่ามึงเยอะ
นิ้วไหนเป็นนิ้วที่รันทดที่สุด ถ้าพูดถึงนิ้วที่รันทดที่สุดก็ต้องเป็นกูเนี่ยแหละ ทั้งอ้วนทั้งสั้น แถมยังรับภาระหนักสุดเวลาเล่นเกมหรือแชทด้วย น่าเห็นใจมึงนะโป้ง แต่กูนะสิอยากจะรู้กูผิดอะไร เวลาคนจะด่ากันทำไมต้องชูกูด้วย กูยืนคนเดียวมันก็เขินนะ อย่างน้อยมึงก็ยังถูกชูไอ้กลาง ชีวิตกูอะรันทดกว่ามึงเยอะ เพราะกูอะเป็นนิ้วที่อ่อนแอ อ่อนแอยังไงวะ มึงลองให้คนดูชูนิ้วกูนิ้วเดียวดิ ชูยังไงก็ชูไม่สุด ไม่รู้มันเป็นห่าอะไร จริงดิ นิ้วนางเป็นนิ้วเดียวที่ชูสุดไม่ได้เหรอเนี่ย พวกมึงทุกคน นิ้วกูอะเป็นนิ้วที่รันทดที่สุดแล้ว ทั้งเล็กทั้งผอม แล้วมันทำไมวะ มึงลองนึกถึงตอนแคะขี้มูกดิ ใคร ใครเป็นคนแคะ กู กูคนเดียวเลย มึงลองคิดถึงหัวใจกูสิ จริงด้วยนิ้วก้อย ชีวิตมึงรันทดที่สุดแล้ว โธ่ไอ้ก้อย มึงก็แค่รูจมูกเองกูสองคนโหดกว่ามึงเยอะ
กูสองคนโหดกว่ามึงเยอะ